สวัสดีครับ มาพบ กับช่องปอโต้โนหนึ่งนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
วันนี้ปอโต้จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ มาสุ่มของนะครับ วันนี้ปอโต้ก็เติมเกม สามร้อย บาทนะครับ ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ได้เพชร เก้าร้อยห้าสิบหก เพชร โบนัสเซเว่นอีก เก้าสิบหก เพชร แล้วก็มีโบนัส Free Fire นะครับ ห้าสิบ เพชรนะครับ รวมกันเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง นะครับ แล้วก็เติมครบ หนึ่ง เพชรนะครับ ได้รับตัวละครใหม่นะครับ นี่นะครับ เท่มากเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่จบนะครับ ยังมีท่าเต้นใหม่นะครับ นี่นะครับ อืม สวยมากเลยนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร เราก็กดรับเลยนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ ท่าทางผมก็เต็มนะครับ นี่นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับ อีโว นะครับ ซองยาวนะครับ วันนี้ผมมีเพชร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง เพชรนะครับ อันนี้นะครับที่ผมอยากได้นะครับ คือสกินปืนอันนี้นะครับ ไม่อันนี้ก็อันนี้ครับ สุ่มเลย ไป กดปึ๊บ อื้อหือ ไม่ออกนะครับ อีกหนึ่งเพชร อุ้ย ว้าว นะครับ ได้มาแล้วนะครับ สองแล้วนะ แล้วก็กดไปเลยนะครับ ห้าครั้งนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ออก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  ว้าว โอ้โห โอ้โห อันนี้ผมก็ได้มาสองโทเค็นแล้วนะครับ กดต่อครับ อื้อหือ ว้าว ครับ ก็ไม่ออกนะครับ เราก็จะมาสุ่มคาตานะนะครับ สุ่มไปเลย เก้าครั้ง เก้าเพชรนะครับ กดอีกนะครับ ว้าว อือหือ ได้อะไรไม่รู้นะครับ แต่สวยมากเลยนะครับ กดไปอีกนะครับ หนึ่งครั้ง ว้าว นี่นะครับ แล้วก็สุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่เป็น สามสิบเก้า เพชรนะครับ สุ่มไปเลยนะครับ อือหือ ว้าว เกลือทั้งนั้น แล้วก็ จะไป ร้านค้านะครับ เราก็จะมาตรงนี้ ซื้อกระเป๋าอันนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ ซื้อ เรียบร้อยนะครับ เราก็ ซื้อ อืม ซื้ออะไรดีคน ยานพาหนะนะครับ ซื้อไปเลยหนึ่งเก้าเก้า นะครับ นี่นะครับหนึ่งเก้าเก้านะครับ แล้วก็มี เอ่อสี นะครับ เป็นสีแดงออกดำๆนะครับ เป็นลายไฟนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ เราก็จะซื้ออันนี้ไปนะครับ ซื้อเลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ที่ผมอยากจะซื้อนะ ผมว่าอันนี้ก็สวยนะทุกคน ทุกคนว่าสวยไหม อืม ทุกคนว่าน่าจะไม่สวยแหละ มา เรามาหาอันอื่นกันต่อเลยนะครับ อืม มีอันไหนบ้างนะ อืม อันนี้ไหมทุกคน อันนี้สุ่ม เอาไหมทุกคน ผมว่าคุ้มอยู่นะ สุ่มรองเท้านะครับทุกคน เฮ้ย หรือว่าสุ่มหน้าดีกว่า สุ่มหน้า สุ่มหน้าดีกว่าครับ กดไปเลย สามครั้ง ว้าว อุ้ย อันนี้ผมอยากได้ครับทุกคน หูสวยมากเลยนะครับ อันนี้ ว้าว ว้าว โคตรสวยนะครับ ใส่เลย แล้วก็ อืม มี อะไรบ้างอ่ะ อืม อืม แล้วก็เอารองเท้าหมีไหมทุกคน สามารถแลกได้นะ เอาไหม เอาไหมทุกคน กดเลยไหม อ่ะ เอาสักสามก่อน ว้าว ว้าว อืม เอาท่าอะไรดีนะ อืม เอาอะไรดีอะ เอารองเท้าดีไหมทุกคน อ่ะ เอารองเท้าสัก สองครั้งพอเนาะ สุ่ม ว้าว อืม แล้วเราจะซื้ออะไรดีอ่ะ อืม ผมอยากสุ่ม skin ปืน อืม เอา skin ปืนไหนดีทุกคน อืม skin ปืนไหนดีเนาะ ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะครับ อืม อันไหนสวยอ่ะ อืม เราเลื่อนหาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ผมเจอแล้วอันนี้ อันนี้น่าจะสวยที่สุดที่ผมเคยเจอมานะ อืม เอาสัก เอาสัก ไม่มีส่วนลดด้วย เอาสักหนึ่งสองครั้งพอนะ ปึ๊บ ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทุกคน เอาอีกครั้งนึงนะฮะ กดไป ได้สามวันนะครับ ผมมีเพชรอยู่เก้าสิบสี่เพชรอะ ทำอะไรดีเนาะ อืม เอ่อ ผมขอโทษด้วยนะครับที่เขาเชิญมานะครับ ผม เอ่อ ผมขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้รับนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษมากๆเลยนะครับ อืม เหลือเพชรอยู่เก้า เก้าสิบสี่เพชร
Lost memories? I'll find them.
อื ม อ๋อ เอาไป
Lost memories?
ทำ อืม เอาอันนี้นี่ไหมทุกคน ทุกคนว่าสวยไหม ผมว่าทุกคนน่าจะบอกว่าสวยแหละ กดไปเลย นะ นะคะ เฮ้ย ออก ออกของทอง อุ้ย ว้าว ผมได้มาสิบอันนี้ สิบอันนี้เอาไปทำอะไรได้อะ ทุกคน อ่ะลอง อ่ะลองสุ่มอันนี้นะครับ เผื่อฟุกได้นะครับ เผื่อฟุกได้นี่นะ อ่ะ สุ่มเลยนะฮะ อ้าว เรียบร้อย ออกล่ม <laughs>
Tay chân đâu hết rồi nào?
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ